สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์สุขีนันท์บุญภาศรีนาริศอีกแล้วนะครับกับหมู่พยากรณ์ราศีที่จะมีโชคนะ
ถูกต้อง ในเดือนกุมภาเนี่ย
ครับ
ราศีกุมเนี่ย
อืม
ก็จัดว่าเป็นราศีมีโชค
ครับ
นะเจ้าเรือนเดินดี
อืม อ่า
บวกกับดาวอื่นๆที่กำลังจะย้ายเข้ามา
ครับ
นะประจำการในราศีกุม
ครับ
เช่นดาวศุกร์
อืม
เมื่อดาวศุกร์เนี่ยมาโคจรเข้ามาราศีกุม
อืม
มันก็จะส่งผลให้กิเลสสมบัติการเงินดีขึ้น
อา
นะเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่ดี
<laughs> ครับ
ในตำแหน่งของอุจจาวิราช
ครับ
ทำให้ราหูมีกำลัง
ครับ
ดาวกิเลสดาวสมบัติความร่ำรวยมาเจอดาวความโลภ
โอ้โฮ โอ้
ดาวราภะ
อา
ดาวความเฮงเข้า
ครับ
คนจีนชอบหกแปด
อา
นะฮะ
เลขหกเลขแปด
เลขหกเลขแปด
เออ
หกแปดนี่เป็นดาวที่แบบเธอลองบวกหกกับแปดดูน่ะมันเป็นเลขจักรพรรดิ
สิบสี่ เออ อ๋อเหรอเลขสิบสี่จักคือจักรพรรดิใช่ไหมเออ
ก็จักรพรรดิ มันเป็นเลขที่มีพุทธคุณ
ๆครับๆครับ
เป็นเลขจักรพรรดิแล้วก็เป็นเลขที่
อืม
ที่มูเตลูเลย
ครับๆๆ
เอาลองคิดดูลองลองบวกเก้าห้าสิ
อืมสิบสี่
เลขห้าเก้ามาเป็นสี่เหมือนกัน
เออ
เพราะมันเป็นเลขที่
เออ
เป็นเลขที่วิญญาณ
ครับ
แล้วก็มาเจอกับครูบาอาจารย์
ครับ
คนที่ชอบมูเตลูห้าเก้าเนี่ยเป็นเรื่องหลัก
อา
แล้วก็เรื่องความรู้ถ้าไม่มีเซนส์ไม่มีวิญญาณมาช่วย
อ๋อเหรอ
การวาดหรือการทำงานคุณก็ไม่มีศิลปะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นห้าเก้าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งแปดหกก็ศาสตร์อย่างหนึ่ง
อืม
มันรวมแล้วเป็นจักรพรรดินอกจากแปดบวกหกแล้วเนี่ยมันเป็นสิบสี่
ครับครับ ครับ
แปดหกเท่าไหร่แปดคูณหก
แปด อ๋อแปดหกสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่แปด
สี่กับแปด
สี่แปด
เป็นเลขสี
อา
แปดกับราหูเนี่ยเขาเป็นสีและเป็นศัตรู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่
สิบสอง
ก็ตกราหูอีก
ก็ต้องโอ้โอ้
ก็คือมันเป็นกำลังที่คูณทวี
อ๋อ ครับๆอืม
นะ บวกก็
อืม
บวกนี่ก็เพิ่ม
อืม
คูณนี่ก็ทวี
ครับ
มันเป็นลงตัวหมดหกแปดเพราะฉะนั้นราศีกุมเป็นราศีแรกที่จะมีโชค
ครับ ก็คือโอ้โฮนี่โคตรโชคดีเลยดิก็คือนี่บอกว่ากุมในเดือนกุมภาพันธ์นี่ใครที่มีราศีกุมอยู่แล้วเกิดราศีกุมนี่คุณว่าเด่นมากเลยนะ
โชคดี เด่นเด่น
อืมๆ
ทีนี้พอราหูตัวนี้เด่นปุ๊บมันก็จะโยงต่อไปไปที่เมถุน
ครับ ครับ
เมถุนเป็นราศีที่สอง
ครับ
เมถุนเจ้าเรือนคือดาวพุธ
อืม
เพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเจ้าเรือนเขาเนี่ยไปทำมุมกับราหู
ครับ
ซึ่งดาวพุธเตรียมย้ายแล้วคนที่เกิดราศีเมถุนกำลังจะดีขึ้น
อืมๆ
และมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีโชค
ครับ
นะและได้รับอิทธิพลจากราหู
โอ้โฮ
เมถุนปัตตานีคือธนูธนูมังกรกุม
ครับ
นะฮะปัตตานีมรณะสุภราภะเห็นไหมเป็นตำแหน่งโชค
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นราศีเมถุนเป็นราศีที่มีโชค
มีโชค
มีโชค
โอ้โฮ
และราศีถัดมาน่าสนไหม
ครับ อา
ราศีตุล
อา
ราศีตุลที่ได้รับอิทธิพลจากความอุดมสมบูรณ์จากบริวารจากบุตรจากลูกน้อง
เออ ครับ ครับ
มีโชคจากเรื่องเหล่านี้
ครับ ครับ อ๋อ
และเจ้าเรือนเขาคือดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนกุม
ครับ ครับ
มันก็เลยโชคดี
อืมๆ
ความอุดมสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีเพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นเจ้าภาพที่สาม
เออ
แห่งความโชคดีในเดือน
กุมภาพันธ์
กุมภาต่อไปอีกสามราศีหนึ่งเลยคือเมษ
เนี่ยนะ อา
เมษเนี่ยได้ราหูเป็นโชคลาภเป็นลาภะแก่ตัวเอง
ครับ อืม ๆ
เพราะฉะนั้นราหูอมท่านอยู่
ครับ
ก็ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดเหมือนกัน
เปิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นราศี
อา
เมษเนี่ย
อะฮะ
ก็จะได้โชคลาภจากมิตร
ครับ
คุณมิตรจะนำเรื่องดาวดีๆชื่อเสียงการเงินอะไรมาให้หมดเลยเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษอย่าตัดวาสนากับเพื่อนพ้องน้องพี่
อืม อา
นี่
อ๋อ
คุณจะโชคดี
อ๋อ เหรอ เออครับ
ใช่ ราศีต่อมาก็ไปที่สิงห์เลยสิงห์เนี่ยคุณจะได้โชคลาภจากหุ้นส่วนนะหรือคู่ครองหรือเพศตรงข้ามหรือการทำสัญญาจะมีโชค
อืมๆ อืม อืมอืม
สิงห์ก็ได้โชคลาภตรงนี้คืน
ครับ
เนี่ยสิงห์ก็มีสิทธิ์ได้โชค
ครับ
จากราหูเหมือนกัน
ครับ ๆ
และลำดับต่อมาราศีสุดท้ายคือราศีธนู
อา
ราศีธนูได้รับราหูเป็นสหัชชะหมายถึงเพื่อนพ้องน้องพี่อีก
อืม ๆ อ๋อ
และราหูก็เป็นตำแหน่งลาภของราศีธนูอยู่แล้วหกราศีนี้ก็คือ
เขาเรียก ยกกันไปใหญ่เลย
ยกกันใหญ่เลย
อาครับๆครับๆอือ
แต่มันจะรวดเร็วหน่อยเพราะฉะนั้นคุณต้องตามให้ทัน
ๆ ๆ
นะคุณก็รู้ว่าเนี่ยทิศทางรายได้หรือว่าโชคลาภมันมาทางไหนเนี่ยในหกราศีนี้ก็
อืม อืม
ปัง
นี่อาจารย์กำลังจะบอกว่า อิทธิพลจากดาวราหูอะ
ราหูเจ้าเรือนเขาเนี่ยแหละ
เข้ามาในช่วงของกุมภาพันธ์ทำให้
เนี่ย
หก ราศีที่ว่าเมื่อสักครู่เนี้ย
โชคดี
โชคจะดีนะ